สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมครับโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับมานำเสนอรถสวยๆเหมือนเดิมนะครับสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะครับ Toyota Altis นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สีดำตัวนี้นะครับได้โฉมหน้าใหม่แล้วลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นรถนะครับใช้งานนะที่เรียกได้ว่านะครับอึดถึกทนมากนะครับ ใช้งานได้ดีนะวิ่งทางไกลหรือว่าระยะทางใกล้นี่คือได้หมดเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ เราขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์เนี่ยเริ่มผ่อนเนี่ยประมาณ แปดพัน เท่านั้นนะครับลูกค้านะตัวนี้ผ่อน แปดพัน เท่านั้นนะครับสำหรับใครสนใจโปรโมชั่นเรามีเยอะแยะด้วยนะไม่ว่าจะเป็นส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น นะครับหรือจะเป็นช่วยผ่อน หนึ่ง ปีก็มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายให้ลูกค้าเลยนะครับ ถ้าใครสนใจออกรถตอนนี้ดีมากๆเลยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับลูกค้านะอ่ะเรามาดูโฉมตัวรถกันก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะเราได้มาเป็นสีดำนะครับ หน้าใหม่อย่างที่บอกไปนะโฉมไม่ได้เชนแล้วนะครับลูกค้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daylight มาให้นะครับ ด้านนี้นี่สวยงามเลยนะสำหรับใครที่ชอบความสปอร์ตนะ เจ้าคันนี้นะครับดุดันเท่มากนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ โลโก้ toyota ขนาดใหญ่เลย ด้านล่างก็จะเป็นกันชนนะครับ ที่ดีไซน์ใหม่นะ ปี สิบเจ็ด แล้วนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า อันนี้เราติดตั้งให้เพิ่มนะครับ ธรรมดาแล้วตัว E ไม่มีแต่ตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มให้นะครับ มาเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ สีแท้สีเดิมเลยนะครับ ลูกค้าอันนี้คือเก็บงานคาสปาเรียบร้อยพร้อมใช้แล้วนะครับ ก็เดิมๆมาเขาสวยอยู่แล้วนะ แต่ตัวนี้เรามีเก็บงานนิดหน่อยพวกสะเก็ดหินเท่านั้น เพราะฉะนั้นคันนี้สวยเลยนะครับลูกค้านะ สีเท่ากันสีเสมอกันเลยนะครับนะสวยงามมากนะอ่ะมามาดูตรงแม็กของเขานะครับ แม็กของเขาเป็นแม็กสี two-tone นะแบบนี้เลย เป็นยางโยโกฮาม่าด้วยลูกค้านะครับ สีที่ยางนะครับเป็น สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับแม็กขอบ สิบหก นิ้ว และตัวนี้นะครับยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ใช้งานได้อีกหลายปี นี่ดูได้เลย นี่พวกร่องหนาต่างๆนะครับ ยังลึกอยู่เลย ใช้ได้อีกยาวๆนะครับ ลูกค้านะ เพราะฉะนั้นคันนี้ใครได้ไปโชคดีมาก ยางใหม่นะ รถสวย ทะเบียนเนี่ยต่อให้ถึงปี หกเจ็ด แล้วเรียบร้อยลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ พวกของเหลวต่างๆ เปลี่ยนถ่ายให้เราด้วยนะครับ นี่กันส่งกันสาดมีให้ครบนะครับ กระจกติดฟิล์มให้แล้วรอบคันเลยนะครับ ลูกค้า เนี่ยตัวรถสวยมากเลย สีรถสวยนะครับ เสมอกันสำหรับด้านท้ายนะครับ ก็สวยงามนะลูกค้านี่ดวงไฟใส่กิ๊กเลยนะครับ Corolla Altis นะตัว หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัว E นะลูกค้าสวยงามนะครับ ก็รถคันนี้นะบอกก่อนนะ คัดประวัติคัดสภาพนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์นะครับ โครงสร้างเดิมๆสวยๆไม่มีชนมานะครับลูกค้านะเพราะฉะนั้นใครซื้อรถที่ RegentHome Car มั่นใจได้เลยนะ มีรายงานการตรวจสภาพให้ชมด้วยจาก Inspection นะครับนะของ วันทูคา นะบริษัทระดับประเทศเลยมั่นใจได้มั่นใจได้เลยนะครับนะลองมาเปิดข้างหลังนิดนึง นี่ลูกค้า ค่อนข้างกว้างขวางนะครับแล้วก็พวก มุมต่างๆยางต่างๆสภาพดีสวยงามอย่างที่บอกอันนี้รถดีนะครับไม่มีชนหนักชนน้ำต่อต่อผิดความนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คัดมาให้แล้วนะครับ นี่เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับด้านล่างก็จะมีพวก อุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงพร้อมยางล้ออะไหล่ด้วย นะอันนี้แถมไม่ให้ฟรีๆ นะครับอุปกรณ์ครบถ้วนลูกค้า คันนี้นะในราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับเนี่ยไมล์คันนี้แสนต้นๆเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับไม่ว่าจะ แอดไลน์มาก็ได้หรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า แปด แปด หก หนึ่ง ก็ได้นะครับนะสายด่วนมาเลยนะไวไวกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับว่าออปชันเป็นยังไงบ้างครับครับมาถึงภายในของคันนี้แล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าคันนี้สปอร์ตมากๆเท่มากๆนะครับ เพราะเขานะมาด้วยโทนนะครับดำทั้งคันเลยนะภายในเดดำหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับเบาะหนังสีดำสวยงามครับสภาพดีเหมือนแบบไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับคอนโซลด้านหน้าก็เช่นเดียวกันเป็นสีดำสวยๆเลยลูกค้านะครับ พวงมาลัยต่างๆตัวเกียร์ต่างๆนะครับเป็นสีดำนะสวยมากนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูแล้วกัน ขนาดตัวใหญ่อย่างผมเนี่ยก็นั่งสบายนะครับนี่ขนาดผมเลื่อนขึ้นมาด้วยนะเนี่ยถ้าเราเลื่อนลงไปนะ เนี่ยยืดขาได้เต็มที่เลยนะครับลูกค้านะนั่งค่อนข้างสบายโครงรถเนี่ยค่อนข้างแบบใหญ่อยู่นะนั่งสบายนะครับนะอ่ะพวงมาลัยของเขานะเป็นพวงมาลัย power multi function นะครับก็เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุเปลี่ยนช่องเปลี่ยน channel อะไรได้นะครับ นะ นี่เกียร์ของเขา เป็นเกียร์แบบออโต้แบบ Tiptronic นะครับมีบวกลบใช้งานได้อย่างสบายๆเลยอ่ะลองเปิดวิทยุหน่อย อ่าวิทยุเสียงดังฟังชัดนะครับแอร์เย็นด้วย นะแอร์เย็นเจี๊ยบเลย แล้วก็ดูลูกค้าดูนะครับ ความใหม่ บอกแล้วสภาพน้องๆป้ายแดงจริงๆนะตัวนี้ยังไม่ได้แกะออกมาด้วยซ้ำนะครับ นะถ้าใครสนใจคันนี้นะ ต้องรีบติดต่อต้องรีบจองเลยนะคันนี้เนี่ย มันหล่อเท่จริงๆนะสีดำนะครับใครสนใจทักมาได้เลยนะ อ่าเรายินดีนะทุกสาขาอาชีพเลยนะครับออกรถได้นะลูกค้าทักมาก่อนคุยก่อนนะครับก็ทุกอย่างนะลูกค้าค่อนข้างดีเลยสภาพดีสวย นะสำหรับคันนี้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเดี๋ยวเราไปลองนั่งข้างหลังดูดีกว่าโอ้คุณผู้ชมครับนี่ขนาดผมปรับเบาะด้านหน้าลงมาเยอะแล้วนะครับ ข้างหลังเนี่ยยังนั่งสบาย นี่นั่งสบายมากๆเข่าไม่ชนหัวไม่ชนเลยลูกค้านะครับแล้วก็สภาพเบาะต่างๆดีมากเลยนะครับลูกค้าแล้วก็ เบาะแน่นเบาะนุ่มนั่งสบายนะ ถือว่าเป็นรถมือสองสวยคัดเกรดคัดสภาพสภาพดีมากๆนะคันนี้นะครับ ประวัติดีสภาพดีราคาไม่แพงนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจช่องการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปตัวรถกันข้างนอกอีกทีนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับเราขายที่ราคา สี่แสนเก้า หมื่นห้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน เท่านั้นลูกค้านะครับ โปรโมชั่นเยอะแยะจริงๆนะครับ ไม่ว่าเป็นโปรส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท ช่วยผ่อน หนึ่ง ปี ออกรถฟรี ขับฟรี หกสิบถึงเก้าสิบ วันนะครับ หรือจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ใครสนใจช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะโทรมาก็ได้นะครับ หรือแอดไลน์ แคปหน้าจอนี้มาส่งมาที่ แอส ไอ RegentHome Car ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะ โอเค ลูกค้าถ้าสนใจรถมือสองสวยๆสภาพดีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Channel ของเราไว้ด้วยนะจะ ห้าหมื่น แล้วนะครับ รถมือสองสวยๆครับประวัติคัดสภาพรอท่านอยู่นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ